สวัสดีบินมาแค่แฟนหมอลำครับพี่น้อง มือนี้ คณะพระเอกใหญ่ นุกธนดลแอนปายปาย
เอ้ยไม่นั่งทางพ้น มันเหลี่ยมมันเด่นกว่ากูอีกนั่งนี่
ขอโทษด้วยครับ
เฮ้ยนั่ง ขอดนตรีเติมเติมไม่ไหว
ครับผม เอียงก่อนครับ
ดนตรีเติมเติมไหม เอาแบบเติมเติมไปเราใจแบบได้ฟ้อนได้ปะ
ได้
เฮ้ยม่วนแม่งได้ปะ
เดี๋ยว ยังไม่ลอง มาตันห้อง
นางเอกขนาดนี้อยู่แสนางเอกขนาดนี้
เอานางเอกกำลังสิปล่อยขึ้นมากครับ
บ่โอ
เดี๋ยว
เค
ไอ้นางถามเขาเด้อ ไอ้ผมบอกเข้าใจว่าเป็นอย่างไอ้คือบ่ลงไปยุ่งหลังคือเขาครับ
อ๋อ มึงกับเบิงหรือมันตัวเตรียมปัญหากูอยู่ใส่
อ๋อ อันนี้
มึงมาญาติกูเป็นโควิดหรือคนหลายป่าน
ไอ้เมาไหมครับเนี่ย
เติมเติมบ่า เฮ้ยจานตวงให้พี่นี่น้อง
พี่ครับพอดี
เฮ้ยน้องเมื่อกี้นี่พี่กินเหล้าหลายพี่ตาหลายอ่ะมืด ก็จังมีคนอย่างมาฟาดหนา
นางก็ได้นางก็
มึงไม่คิดจะช่วยกูเลยเหรอ
ไอ้เดี๋ยวหมอลำไฟยิ่งกำลังหยอกมาได้เด้อเดี๋ยวนะเบิ้ง
เอ้ยแฟนยิงมาว่ะ
ครับผม
เออ
หมอลำ
ขอเสียงนะครับ ตบมือต้อนรับแห้งๆ ให้ปายปายนั้น ได้บรรเลงเพลงต่อไป สวัสดีครับ มือนี้มาเป็น ถึงห้องไม่ได้แล้วเว้ย
กลับมารับใช้แฟนจ้าเปิดใจ รับหน่อย
ทางเดินยากแสนจากเป็นแฟนบ่สอบ
ทางเดิน
เฮ้ย
ขอแรงใจหน่อย น้อยๆแต่ให้ นานาน นี่คือนางเอกหมอลำของคณะนี้
ถูกคนหรือเปล่าครับ
เอ้ย
พูดเป็นทำนองหมอลำสิ
เอ้ยเดี๋ยวเราไฟยิงอยู่ฝั่งนี้หรือว่าไฟซ้ายอยู่ฝั่งบน
ครับ บอกว่า คณะผมถือครับฝ่ายซ้ายต้องยืนไกลผู้ชายครับเดี๋ยวฝ่ายยิงตรงทั้งพุ่น
เฮ้ย เอ้ยนักร้องไอ้นักร้อง มายืนอยู่หม่องนี้เลยวะ
ครับ
จับมือบ่าเด้อ
อย่าไปจับมือเด้อ
จับมือบ่าได้ละ
เฮ้ย
โอ้มายืนที่นี่
เดี๋ยวเราไปยืนทางโน้น
โบเล่าแม่หมอลำแม่
เดี๋ยวข่อยมายืนทางผี
เออจัก จับไว้หว่ายัง บ่เคยบ่ได้ลำงามปานนี้จ้าเจีย
ท่านไหนล่ำอยู่
สุดยอด
ไปหลุดแถวนี้คือกวนตีนเหรอวะ
เอ้ยทำงานอยู่
ไอ้
ไอ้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 
ทำงาน
ผู้ใดมัน200 ยืมมา200
ไอ้
200 200เอา 200 200
ไปหนัง 200ไปหนัง
อีหลาเมาดิอีหลา เอาเร็ว
เอาเงินเขามาให้เนี่ย
ลงเวทีมาทำไมอยู่ตรงนี้
เอาเหรอนี่เหรอเวที
อีหลา ลำงามค่ะเอาไป
เนี่ยท่านไหนล่ำอยู่ครับ
ยอดสุดยอด
อ๋อขอบคุณหลายๆครับ
บทคนเมาต้องเป็นอย่างนี้ไอ้น้องเอ้ยวันนี้มันก็หาอะไรวะ
หนังก็ได้ อันยังก็บทคนเมาเป็นไงนะ
เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ย แหม่เอ้ย
เฮ้ยมึงไม่ได้เมาไม่ได้เมาไม่ได้เมา
มึงอะไร มึงอะไร กูเมากูเมากูเมา
ตามบทไม่ได้เมาตามบทไม่ได้เมา
กูเมา
เฮ้ยลำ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  ลำลำเถอะไอ้อยากเห็นตรงนี้ร้องอดีตรักมักสาวโคอ่ะ
ไอ้ครับไอ้นางยูสือกันเด้อเดี๋ยวผู้ทุ่มสีน้ำไปฟังเด้อไอ้เด้ออย่ามั่วเด้อ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับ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 
ครับอย่ามา จะมาเจอพี่ เดี๋ยวเวลาต่อจากนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่กับนางเอกของทีมงานเฮาครับผมปายปายออดิโอครับเป็นการรับเรื่องต่อก่อนในพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม อดีตฮักว่ะ เพิ่นส่งให้เฮาเพียงไหน มีพระเอกนางเอกแล้วก็ต้องมี เป็นคล้ายๆสไตล์ตัวโกงยืดใส่ล่ะ
ฟังเสียงสายลมตวง จากริมคลองเอ้ยอดีตรักอดีตรักจะมาดู ไอ้จำมือจำมือไหม พอดีมันกันหาร้อยหาร้อยหาร้อย ไม่ขอเพลงไง อดีตรักอดีตรักนะ
ครับ
อดีตรักจะมาอดีตรักอดีตรัก
มาครับ
อดีตแล้วครับผมขอขอบคุณจากไหนครับเจ๊อุ่นออกมาเจ๊อุ่นมา
เธออยู่บ้านหลังโตอโดอาฉันนอนนาบ้านเรือเหมือนหลังหนูเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครูช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับปัญหาต่างจากสี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องโจกคู่มาน้ำตาอ้ายไหลยาวอีกภาพตะกี้เฮาเล่นหลังซา
เฮ้ยเฮ้ย
โต เฮ้ยทำไมไม่ห้ามเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอหอสอหอจับปากนี้นะสอหอ
เฮ้ย
เอ้ยสุดยอดผู้ใดเป็นเงินพันยังวะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยนั่นละนะ นั่นละนะ
เฮ้ย บ่จ้างบ่จ้างนางเอกหมอลำบ่ทันได้ลำอยู่
มันบ่ใช่
ขอเตึบขอเตึบขอเตึบ ตึบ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 
ไม่นางเอกหมอลำนะลำสะก่อนไอ้เจ้าว่า
เอียงก็ มันบ่เป็นหยังเด้ นางเอกสิหยังก่อน วาสนา มันบ่เป็นหยังที่วาสนา ตอนที่มันก็ลูกไปได้จังได เฮานี่บักบุญจันทร์ เฮามันหักโตหลายกว่าไผ
ฮักอีหลีบ่ละเสด็จพี่
หักอีหลีหักอีหลี
ฮักอีหลีกอดกอดให้เสด็จพระมเหสีเบิ่งนะ กอดกอดกอด
วาสนา วาสนาเป็นคนที่มึงมีหัวใจ ทิมไม่ได้จังได ทีมเฮากับลูกไปได้ไหนมึงทีมผัวมึงกับลูกไปได้จังไดวาสนา มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่
กลัวนางเอกมาผิดเวทีวะ
กูอยากรู้ว่านางเอกสิลำสวนตอนไหนเสด็จเดี๋ยวนี้
อ่ะลำลำลำนางเอกลำดิลำ
อ่ะลำลำลำ
มึงนะมึงบอกกินสีบอกอีหยังกับกูเลยนะอีวาสนา มึงบอกมาดูมึงทีมกูกับลูกไปได้จังได
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าสิเว้าจังไหนก็บ่บอกว่าสิให้เล่นจังได บ่ฮู้ว่าวาสนามันเป็นไผแล้วบักบุญจันทร์มันเป็นไผบัดนี้
วาสนาเป็นแฟนกับเป็นเมียบุญจันทร์บุญจันทร์มีลูกติดวาสนาทิ้งบุญจันทร์ไปหาผัวฝรั่ง
โอ้ยก่อนโอ้ยกันก่อนโอ้ยเดี๋ยวลำเลยโอ้ยแล้วพูดเอาเลย
โอ้ย
โอ้ย ลงศูนย์หมอลำไฟยิงแน่ลงศูนย์หมอลำไฟยิง โอ้ย
โอ
โอ
ย้
ยละพี่เอ้ย โอ้ยละพี่เอ้ย
โอ้ยละพี่เอ้ย ชีวิตของวาสนา ผู้น้อย
กูได้ก็ได้เอาหมามากันในกูเบิ้งได้
ซื้อหยังก่อนนะ
บุญจันทร์บุญจันทร์
เลย
มันล่ำบ่ได้อีหลีเด้เฮ้ย
มึงบอกไหมกูเบิกกันนะอีวาสนา
มันเป็นจังไดบุญจันทร์
ขออยากจะใส่ความรุนแรงนะเพคะ
มึงเอาอียังคิด ที่มึงจิ้มกูกับลูกไปนี่บุญจันทร์โอ้ยอีวาสนา
เป็นจังไดบุญจันทร์เฮาบ่ได้ทิมโตไปใส่ดี
ต้องมึงกูมันถึงจะเข้าลูกเขาผัวเมียมึงกู
ใช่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 
นี่ไง จริงๆมึงกูได้กลับบ้านไม่เป็นไรหรอกไม่ว่า มึงเอายังเหตุใจ เพราะเขามีเงินมันบ่เดือนก่อนมึงยังนอนปาบปาบกับกูอยู่บาทอยู่เลย
มันแม่นกูบ่ล่ะเฮ้ย บุญจันทร์
มึงถามอีอุ่นมึง อีอุ่นมันอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา ยังมึงมีอียังกันมันอยู่ใต้เตียง
ว่ามาดู เจอุ่น
เสด็จพี่บุญจันทร์ เมื่อนั้นเสด็จพี่บุญจันทร์รุนแรงมาก รุนแรงเกินกว่าเจ้าศิลปบ่ได้ คือนั่นบ่เป็นวาสนา คือนั่นเป็นเจ้อุ่นเสด็จพี่
กูวานแล้ว มันคือเขายากฮะ กูวานละเกี้ยว มึงก็มาบอกกูอีอุ่นมึงปล่อยกูเห็นมึงจนแล้ว
ความไม่
สามสี่น้ำ
เสด็จพี่ เสด็จพี่จะพึ่งว่าเจ ความไม่แห้งมันบริฝ่านี่ไผ่เสด็จพี่
แต่ขันในเมื่อวาสนาว่าเป็นของไผแล้ว วาสนาก็ต้องเป็นของกูสถานเดียว อะไร
มึงอย่ามาเสียกแล้วว่าอื่นบักกูดัง
ในเมื่อมึงมีอย่างกับอีอุ่นในแล้ว
อุ่นในหยัง
อุ่นในไหลเต็มโถ เพราะฉะนั้นแล้ววาสนามันไม่ของไผวาสนาเอ้ย
แต่อีวาสนามันคือมีลูกกับกูไอ้
กูรับเอา วาสนาเลือกเอาระวังเตะกับเอ้ย
บักกูดัง บักกูดัง
ฮะ
เอาตามเรื่อง
ระวังเลือกเอาระวังบุญจันทร์กับดังนี่สิเอาไผ่
มึงก็เลือกมึงดีๆอีวาสนา ระหว่างกูนี่บักบุญจันทร์ กับมันบักกูดัง กูนี่มันได้เบิดขึ้น
แมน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 
ฮะ
เบิดขึ้นอีหลีแมน
อีหยัง
เอากันนั่นบอก
มาเบิดขึ้นเลยแมนแมนเมื่อหลังเบิดขึ้น
เรื่องนี้บ่เกี่ยวกับมึงอีอุ่น
ฮะ
กูพลาดกับมึงไปแล้ว
โอ้ยละพี่เอ๋ย ไอ้ค่อยขอไว้ทานน้ำจะได้ว่า
เฮ้ย ทุกคน ยังไม่พนมมืออีกเหรอ หำสวด
เชียบ
เดี๋ยว เอาตรงนะ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง
มันจบเลย
อะ
จบเลย
วาสนา อายยังหักวาสนาอีหลี อายก็โทษที่เคยด่าเคยว่าวาสนากับลูก วาสนาบอกอีหยังกับอายจังน้อยเดี๋ยวเพราะอายตันเบิดแล้ว
สิให้จบจังไหนวุ้นจันทร์
วาสนา กับลูกกลับมาอยู่น้ำอายเลยบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สูหยับเปลี่ยนผู้ใดบอกกูปวดคอ
อุ่น
เอาจังซี่เสด็จพีครับพระมเหสีไหมครับ ในน้ำอุ่นที่ผิดไปแล้ว ทุกเรื่องมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด จังไหนเจอุ่นบ่มีบึงอาจไปยังความรักเสด็จพีครับคุณวาสนาหรอครับ
แม่นเอาตรงนะแม่นแย่ง บ่ได้คือเก่าล่ะ
บอกง่ายๆซะเมื่อนี่ ใส่กางเกงซ้อนมากูเซฟคักก็โคตรผิดอีกเมื่อนี่
สุดท้ายแล้วอายขอให้วาสนาเอาลูกกลับมาอยู่กับอายเด้อ วาสนาเด้อ
จังในกระตันมันเด้อเสด็จพี่คุยกันสองคนเด้อ
เอ้ย
เดี๋ยว
ตึมก็ได้เตยละ
ฮะเดี๋ยว